ประมาณกิโลกว่าค่ะ ในเมืองถึงบ้าน มันผิดด้านลูกต้องกลับมาอย่างนี้ จิ้ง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  ดูทำนะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปส่งของกับหมามานะคะ จะไปส่งของนะคะ วันนี้ ใช่ไหมมาส่องกระจกดูสิ สวยไหมเร็วๆวันนี้แต่งตัวสวยมาส่องกระจกดูเร็วๆมา เร็วๆ อ้าว ไม่สนเหรอ หนาวอยู่ค่ะวันนี้ฝนตกด้วยต้องรีบไป ตอนนี้ฝนอ่ะ ไม่ตกตกแล้วช่วง10 โมง ตอนนี้11 โมง11 โมงถึงประมาณบ่ายค่ะ ฝนไม่ตกเราต้องรีบไป โอเค อย่าเอามือไปแหย่สิลูก แต่ว่าหมาปิดไว้แล้วแหละ ไม่เอาลูก หนูไปส่งของก่อนนะคะ แล้วก็จะไปซื้อสมูทตี้ สมูทตี้หมดแล้วเนาะซื้อสมูทตี้แล้วก็กลับค่ะกลับ ถ้าจะไปเล่นสนามเด็กเล่นก็คงไม่ได้ค่ะ แบบฝนจะตกไงเนาะไปไปไปกันไป เดินไปไหน เดินเดินค่ะ ไปสิ เดินไปประตูเร็วเร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวมาม่าเปิดประตูนะ นี่นั่งรถแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ นี่แต่ว่าลมมากเลยลมแล้วก็เป็นละอองฝนนิดนึง นี่เราจะไปส่งของกัน ได้ต้องปิดไว้ค่ะเพราะมันลม ปิดมุ้งไว้ เห็นไหมได้ยินเสียงลมนิดนึง ได้ยินเสียงลม ไปแล้วนะคะ ไปส่งของค่ะอุ้ยลมอยู่นะ ไปแล้วไป มาค่ะแวะซื้อของ แวะซื้อของได้เสื้อผ้า ลูกสาว หมดไป 57 ยูโร <laughs> ขนาดมันลดราคาแล้วนะ นี่ค่ะ ร้านนี่แหละ ร้านในถุงนี่แหละ <laughs> ร้านที่อยู่ในถุงนี่แหละ ที่ติดอยู่ถุงเนี่ย ค่าได้เข้าแล้วก็คือแบบ ได้เสียตังค์เรามาทางนี้เลยเนี่ย นี่ลูกก็อยู่นี่ อยู่ในรถเราเรียกเรา เรียกมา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 อยู่ เหนื่อย เดินเร็วมากเหนื่อย ล้มลมค่ะ ลมมากเลย ดูมันไม่แดดเลยมันครึ้มชั่วโมง15 นาที <laughs> เราเข้ามาในเมือง เดี๋ยวป๊าป๊าไปทำงานช่วงเที่ยงครึ่งค่ะ กลับไปนี่จะไปทันป๊าป๊าไหมหรือว่าป๊าป๊าไปทำงานก่อนก็ไม่รู้ เดินกลับค่ะ ประมาณกิโลกว่าค่ะ ในเมืองถึงบ้านกิโลกว่า อันนี้เดินมาทางนี้มันก็เลยรู้สึกจะเป็นซิกแซกหน่อยเพราะว่าถ้าไปอีกทางหนึ่งมันติดถนนใหญ่ค่ะรถเยอะ อันนี้มันทางเดินสำหรับคนเดิน ถ้าได้แวะร้านอะไรสักอย่างมันก็แบบ มันต้องได้ซื้อค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากแวะ ไม่ค่อยอยากเข้ามาในเมืองสักเท่าไหร่ อันนี้มาส่งของเขาอะค่ะ ขายของเราขายของแล้วเขาซื้อไงแล้วเราก็ไปส่ง เมื่อวานไม่ได้มาส่งเพราะว่าฝนตก ได้ลูก ดูหน้าสาวน้อย กินขนมหมดแล้วให้ขนมนะเห็นไหมซองเปล่า ให้ขนมขนมของเด็กน้อยค่ะ คุณป้ามีแต่ว่าให้ทำไมเอลี่กินขนมเยอะจังคุณป้าว่า <laughs> อันนี้มาม่าให้ขนมเด็กน้อยสำหรับเด็กน้อย อะไร อะไรลูก อันนี้ไม่เข้าแล้วลูกมาม่า ตังหมดเยอะแล้ว พากลับบ้านนะคะ กลับบ้านบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายรถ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  มันผิดด้านลูกต้องกลับมาอย่างนี้ ต้องกลับด้านมาอย่างนี้ นี่เพราะงั้นรถมันวิ่งไม่ได้ มาถึงบ้านแล้วค่ะ มาถึงบ้านป๊าป๊าก็เปิดประตูกำลังจะออกไปทำงานพอดี ก็เลยได้ชูสกันอยู่ อ่ะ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 เดินเบาเดินช้าๆลูก เพิ่งกินข้าวเสร็จ ทำแซนด์วิชให้กิน กว่าจะกินเสร็จชั่วโมงกว่า เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรเลย เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเลยนะ เราป้อนอะไรก็ไม่ให้กิน ไม่กิน ไม่ใช่ไม่ให้กิน เราป้อนอะไรก็ไม่กิน ให้มาม่านั่งตรงไหน หนูก็มาเทไว้ตรงนี้เนาะ เทไว้ไกลๆเลี้ยวสิลูก ต้องต่อให้มันเลี้ยวมา เออเข้าไปชนกำแพงแล้วรถมันจะไปได้ไหมเนี่ย นี่ พาเล่นค่ะ ว่าครึ้มข้างนอกครึ้มมาก ครึ้มแล้วก็ฝนตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอะค่ะ น่าพังเลย พังเลยลูกสะพาน สะพานล้มเลยหมาม่าบอกว่าให้เลี้ยวไงลูก ให้ต่อเลี้ยวมาทางนี้ เอารถพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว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 สะพานมันยังไม่ได้เลยนี่ มันล้มนี่ ให้มันเดิน ให้มันเดิน ให้มันวิ่งมา ให้มันวิ่งไปทางโน้นสิลูก มันถึงจะยาว ถ้างั้นหนูก็ต่อถนนอีก เร็วๆ ไปไหนแล้ว ให้มันขึ้นสะพานไปสิ ไม่เอาเหรอ อันนั้นมัน เราต้องบังคับเอง เราต้อง เข็นเองอะลูก ของเล่นนี่เราเก็บนะคะ เราเก็บโอ้ยวันละหลายรอบมาก แต่ก็ ขอเล่น ขอเล่นแล้วก็ทำอย่างนี้แหละ ทำอย่างนี้แหละ เล่นแป๊บเดียวแล้วก็ อย่างนี้แหละ <laughs> กระจัดกระจาย แล้วเราก็เหนื่อยที่จะเก็บแล้ว เราเก็บครั้งเดียวตอนเย็นเลยค่ะ บางวันอารมณ์ดีนางก็เก็บ เล่นแล้วก็เก็บ บางวันอารมณ์ไม่ดีก็เล่นอันใหม่ อันเก่าก็ไม่เก็บ ผมก็ไม่ได้มัด ผมไม่ยอมมัด ชี้โดชี้เด นะเดี๋ยวนะสะพานพังอีกแล้ว นี่แหละ พังอีกแล้ว เด็กไม่นอนกลางวันค่ะ แต่ว่าจะนอนเข้านอนทุ่มหนึ่ง ทุ่มนิดๆค่ะ พาเข้านอนแล้ว เพราะว่าน้องไม่นอนกลางวัน ไปโรงเรียนนี่เขานอนกลางวันกันนะ เด็กจะนอนไหมเนาะ ผมก็ยาวแล้วผมหน้าม้านะ ไม่มีเวลาตัดให้เลย หนูก็ต่ออันนี้สิลูกนี่มาต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้นี่ ไปไหนอีก เล่นอันใหม่ ไหนไหมเล่นอันใหม่อีกแล้ว เออ นะเน็ตนาน ไปใต้เตียงเลย น่าไปใต้เตียงเลย เอาได้ไหมไปเอามาสิ สูงแล้วนี่ วัดให้เมื่อวันก่อน นี่แหละใครทำพัง วัดความสูงให้เมื่อวันก่อน 90เท่าไหร่ 93 94นี่แหละ สูงแต่ว่าน้ำหนักเท่าเดิม น้ำหนักเท่าเดิมเลย พาเข้าไปในเมืองก็ไม่ได้ลงเนาะ ได้นั่งแต่อยู่ในรถ มันแฉะด้วย ถ้าเอาลงนะ ถ้าให้ลงเดินนะ ก็คือไม่ยอมนั่งรถค่ะ ก็จะงอแงก็เลยไม่ให้ ก็เลยไม่ให้ลงเลย ให้อยู่แต่ในรถ เออห่อไว้เหรอลูกห่อทำไม ห่อทำไมคะ เล่นแค่นี้แหละ เล่นแค่นี้แหละ ขอให้เราเอาลงมาให้เล่นนี่ ก็เล่นแค่นี้แหละค่ะ กระจัดกระจายทั่วห้อง แล้วก็ให้เราเก็บ เดี๋ยวนะ จะใส่อันนี้เหรอลูกจะใส่นี่เหรอ ไหนอ่ะ มันต้องให้ผู้ใหญ่บีบลูกมันแน่นอยู่นะ มันบีบยากอยู่นะ มันบีบยากอยู่ เด็กน้อยเด็กน้อยแบบหนูบีบไม่ขึ้นหรอก ติ้ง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  อะไรลูก กระดาษใครทำล่ะ ใครดึงออกมาล่ะลูก ปิดไว้เลย ปิดไว้ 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 ไม่เอามา เอาปิดไว้พอแล้ว พอแล้ว ดูมันดึงออกมาเล่น จะหมดหลอดแล้ว ต้องฉีกแล้วบอกมาฉีก เนี่ยมันหนูไหนดื้อได้ไหมลูกบอกมาบอกว่าไปปิดชุบลาเดอร์ ไหนมาดูสิ สวัสดีก่อน เมื่อวานโทรหาคุณป้าอยู่เมืองไทยอ่ะ ก็ไม่สวัสดีเลย งงเลยทำหน้างงๆ พี่เนยกับพี่เชล bye bye ก็ไม่ bye bye ทำหน้างงๆ สวัสดีก่อนเร็วๆ ไม่เล่นแล้ว เล่นดูดิอันเก่าเนี่ย อันเก่าก็ยังไม่เก็บต้องเก็บก่อน แม่บอกกี่ครั้งต้องเก็บก่อน ถึงจะเล่นอันใหม่ได้ ดูสิจะเก็บให้ไหม เก็บให้หมดเลย นี่แหละมันอยากเล่นนะ มันอยากเล่นมันก็เล่นแป๊บเดียว เก็บก่อนเลยถึงจะเล่นอันใหม่ได้ ทำเบาๆ ทำเบาๆค่ะ ทำเสียงดังจังเลย ทำเสียงดังเหมือนมาม่าทำอ่ะ มาม่าโมโหไง มาม่าโมโห ทำเสียงดังจนกล่องมันแตก <laughs> ข้างๆโมโหให้ลูก มีแต่อยากเล่นอยากเล่นแล้วไม่เก็บไง ให้เราเก็บ แล้วก็ไปเล่นอันอื่น แล้วก็ให้เราไปเก็บอีกมันแบบ เอลิน่าทำเบาๆ ทำเบาๆสิ แกะออกดึงออก เก็บดีๆ ถ้าเก็บไม่หมดมาม่าก็ไม่ให้เล่นอันใหม่ เร็วๆ เก็บค่ะ น่าไม่เก็บอารมณ์ ดูทำนะ เอ้ย เอ้ย อย่ามานะ อย่ามาโอดูมาโอเรา มาโอมาซบเรา ไม่ต้องเลย ต้องเก็บก่อน ต้องเก็บก่อนไปเดี๋ยวนี้ ไม่ต้อง นี่มาอ้อนแล้ว มาอ้อนแล้ว อ้อนแล้ว ไปเลย เดี๋ยว ไหนไหน ไหน น่ะ ไปเลย ไปเก็บก่อน ไปเร็วๆ ไปเก็บ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาอ้อนฉัน ให้ฉันไปเก็บอ่ะ ฮะ ไปเลย ดูทำไมขาวจังเลยวะ หน้าขาวบนแขนแม่ แขนมาม่าดำๆเลย ฮะ ฮะ เอ้า เอ้า เราเปิดไฟอันนี้ไง มันก็เลยเป็นแบบกระพริบกระพริบกระพริบ มันเป็นคลื่นไฟอะลูก สวัสดีค่ะเร็วๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่เนยกับพี่เฉียวบ๊ายบายก็ไม่บ๊ายบาย อุ้ยทำหน้างงๆได้ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เก็บแล้วใช่ไหม ให้มาม่าเก็บแล้วลูก ไปเก็บเดี๋ยวนี้ ไปเร็วๆนี่ เปิดไฟอันนี้ไว้นะไง มันก็เลยเป็นกระพริบกระพริบอะค่ะ มันเป็นกระพริบกระพริบกระยิบกระยิบ ไปเดี๋ยวนี้ ดูมาม่าทำอะไร ไปเดี๋ยวนี้ ไปเก็บก่อน นั่นแหละไปเก็บของเล่น มันไม่เล่นแล้วไง ไปเก็บของเล่นเร็วๆ เร็วๆ ห้องรกมาก ไป ไปเร็วๆ เร็วๆ บ๊ายบาย งั้นหนูขอไปเก็บของเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยววัน เอเลน่าไม่ทำ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ